อเปิดของ ซี เจ ตัวเก่าก่อนฮะ แล้วเรามาดู สี่พันห้าร้อย วัตต์นะครับ นะ สวัสดีครับ วันนี้ก็ถึงบ้านพอดีนะครับ วันนี้อินเวอร์เตอร์นะครับ อ่าก็มาส่ง อ่าเราก็จะ ดูนะครับว่าอยู่ไหนเอ่ยอินเวอร์เตอร์ จะเอ๋มีใครอยู่เนี่ย ตัวไหนตัวนี้ปะ
อืม ทำไมมันเบาอะ
ไม่ใช่แล้ว อันไหน
มีกล่อง
มีกล่อง
เบาทั้งสองอันเลย
อ่า แกะดูเลย อินเวอร์เตอร์ สี่พัน สี่พันห้า
ห้าร้อยวัตต์
สี่พันห้าร้อยวัตต์ ใช่ไหม โอ้แต่สายให้มาค่อนข้างเล็กอะ เนาะ สี่พันห้าร้อยวัตต์ แต่แพ็คมาดีนะ แพ็คโอเคเลยนะ อืม นี่ก็จะมี ปลั๊กสองปลั๊ก แล้วก็สวิตช์แล้วมีอ่า ยู เอส บี สองจุดหนึ่ง โวลต์นะฮะไม่ใช่ห้าโวลต์ หลอดไฟจะติดไหมเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูไส้ในกันดีกว่า นะครับก็ ทำการ เทียบดูนะเทียบดูกับ นะอินเวอร์เตอร์ ซี เจ ที่ผมใช้อยู่เมื่อก่อนนะฮะ ก็ สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับ อ่าแล้วก็ที่สั่งมาใหม่ก็คือจะมาใช้ในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ นะครับ นะ สี่พันห้าร้อย วัตต์นะครับยี่ห้อนี้ แต่ทีแรกผมสั่งยี่ห้อ ซี เจ ไปนะฮะแต่ว่า ทางร้าน ได้บอกว่า นะหมด นะแต่ทางร้านบอกว่า นะตัวเดียวกัน เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะฮะว่า สามพัน วัตต์ สามพันห้าร้อย วัตต์กับ สี่พันห้าร้อย วัตต์นะไส้ในจะเป็นไงแต่บอดี้เห็นแล้วล่ะ คือว่ามัน ต่างกันนะ นะขนาดต่างกันเดี๋ยวขอเปิดของ ซี เจ ตัวเก่าก่อนฮะ ครับอ่า ซี เจ ตัวเก่าก็มี หม้อแปลงสองลูกนะ นะครับ นะแล้วก็มีนะ แผงพวกวงจรนะประมาณนี้นะฮะ แล้วเรามาดู สี่พันห้าร้อย วัตต์นะครับ นะ ตัวนี้ครับโอ้ นะ ไม่มีหม้อแปลง อ่า เป็นระบบนี้เป็นใหม่นะ เราก็ไม่รู้นะว่าเขา ทำมาไงเป็นหม้อแปลงที่ชนิดแบบ ใช่หม้อแปลงหรือเปล่าไม่รู้นะตัวนี้นะเนี่ยตัวนี้ ครับเป็นหม้อแปลงลูกใหญ่ๆนะ เป็นหม้อแปลงลูกใหญ่เลย นะครับพันมาแบบนี้เลย ครับ แล้วก็มี ซิงค์มาให้ด้วยนะฮะ จากตัวเก่านะฮะ ซึ่งไม่มีซิงค์ไม่มีอะไรนะครับ นะก็ถือว่าเป็น สิ่งแปลกใหม่นะครับ นะคล้ายๆกับอ่า ที บี อี ที่ผมที่ผมส่งส่งซ่อมไปนะฮะ มีซิงค์ตัวนี้มาให้นะฮะซิงค์ระบายความร้อนมาให้ แยกกันครับจะไม่ จะไม่ติดกับอ่าตัว อ่าข้างแบบนี้นะฮะจะมีซิงค์แยกมาให้นะ ก็ถือว่า โอเคนะฮะนะ นะพอใช้ได้อยู่นะเดี๋ยว จะมาลองใช้งานกันนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าครับเราจะ รีวิวการใช้งานเจ้าอินเวอร์เตอร์ นะคนที่คล้ายคลึงกันเป็นบางส่วนนะแต่ว่า ก็ตัวนี้ไม่คล้ายคือตัวหม้อแปลงตัวนี้ฮะ หม้อแปลงตัวนี้จะเป็นแบบหม้อแปลงที่สองนะอันนี้คล้ายๆกับหม้อแปลงเทิร์นลอย นะ ปกติก็จะเป็นหม้อหม้อแปลงแบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ใช่ช่างนะครับก็คือเปิดเปิดดูกัน เฉยๆนะฮะว่า นะเขาเป็นรูปแบบไหน ไม่คล้ายกันสักทีเดียวครับอ๋อเพราะว่าคนละ นะคนละยุคกันนะ นะก็คือ ลักษณะของเขาก็คืออ่า อ่าด้านหน้าก็จะเป็น หน้าจอนะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองนะครับนะทดลองใช้งานกันดูครับ